เรามา
แล้วนิ้วนิ้วชี้หมายความว่าไง
แวะ พักรถนะฮะพักรถและพักคนด้วยนะฮะที่
เธอเธอเธอ
อืม เงียบเงียบนะ
เลยแยกหนองหานมาสัก
อย่าพูดอย่ามีพิรุธอะไรมากนะ
ห้าร้อยเมตรได้ไม่พูด พูดยี่ห้อเขายี่
ไม่อย่าไปแซวมากเดี๋ยวไม่ได้ทอดพระป่าหรอกวะ
<laughs> เรากำลัง ตั้งใจที่จะไปทอดผ้าป่า แต่ยังเดินทางไม่ถึง
ไกลแล้วยกหนึ่ง
จะไปทอดพรุ่งนี้ทอดพรุ่งนี้
อีกยกหนึ่งฮะ
เออกำลังอยู่ในช่วงเดินทางฮะ เก็บ
ฝากกระเป๋าเสื้อเกงให้
เก็บเงินเก็บเงินรายทาง
เมียซื้อเกงให้
เออ
เอาเกงก่อนครับ
ไปไหน
เมื่อเช้า
ไปไหน
เมียซื้อเกงให้
ขอซื้อเกงเอาไว้วะ
เมื่อเช้าแวะเก็บเงินขอนแก่น นะฮะ
ได้
ว่าเราเก็บปลายทาง
นี่เมื่อกี้เขาแวะอุดรได้ตังค์อะไรเนี่ยเนี่ยเจ้าของ
ก็ เราตั้งใจจะไปทำบุญ
ไปไหนมีพวกไว้
อืม ออกจากบ้าน เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงวันยังไม่ถึงเลย
<laughs> เที่ยงคืนครึ่ง โอ้ครับช่วงอยุธยารถไม่ค่อยมี
ครับเชิญนะเชิญตามสบาย
เหยียบกันร้อยสี่สิบ
นะ
อ่าพอขึ้นมาทาง
ขี่รถเครื่องมานะฮะ
ขึ้นมาทางขอนแก่นพอ
ร้อน
พอสว่างแล้วรถเยอะเหลือเกินนะทำความเร็วไม่ได้
มาอย่างนี้หรอ ส่งมาตังมาถวายง่ายๆไม่ต้องหักค่าใช้จ่าย ไม่ต้องมาเอาอะไรมาต้อนรับนะ เอาเงินมาเท่าไหร่เหลือนิดเดียวไม่เอา ทำบุญเพื่อบุญมาสี่ห้าคนเนี่ยเอา ตกถวาย สาธุแล้ว สร้างหอระฆังตามรอยสมเด็จพุทธาจารย์โตกับวัดพระแก้วมรกตโดยหลวงพ่อรอห้าผมอธิษฐานไว้ไงให้สำเร็จให้ก็ประมาณการประมาณห้าแสน วันนี้ก็แสนอัพขึ้นแล้วเดี๋ยวยกที่หนึ่งยกที่สองต้องตัดแล้วเสร็จ ก็ละมาหาเพื่อนที่ขอนแก่นนี่ก็เป็นผู้ว่าการสงเคราะห์มีธุรกิจใหญ่โตเมื่อเช้าถ่ายรูป บอกเฮ้ยต้องเสร็จอ้าวเสร็จแล้วมึงมีบารมีมีอิทธิพลพอ จัดการ
สำหรับ เย็นวันนี้นะฮะ
ถ่ายอีกแล้ว
เราก็ เข้าพักกันที่ ราชาวดีรีสอร์ท
แล้วก็มากินอาหารลาลีละ
สะอาดสะดวกสบายใกล้ชิดธรรมชาตินะฮะ วันนี้เราก็มานั่งซุ้มพุทธชาติซะเลยนะนี่
แหมบรรยาย
มื้อเย็นเราก็ไม่ออกไปกินที่ไหนแล้วครับเพราะว่าเรา
โอ้ยมียาจะไป
เมื่อยล้าจากการเดินทางนะฮะ ขับรถมาราธ
กูไม่ว่าไม่ใช่ เรื่องเรื่อง
อ่า
เดินทาง
อืม
นะ
มันอย่างนั้นจริงๆขนมเอ้ย
ไม่
อืม
เหนื่อยล้าจากการเดินทาง
แต่คุณทีนี่จะเมื่อยอะไรเราไม่รู้อืมอืม
คนอื่นเขาก็ขับมาเหมือนกันไม่เห็นเมื่อยเลยอ่ะ
อ่า
มึงเมื่อยอย่างอื่นนะ
เนาะเราเราตื่นเนี่ยสี่โมง
นะ
เราเรา
คนอื่นเขาก็ขับเหมือนกัน
เรา
เราไปบ้านมาแล้ว
นี่คู่คู่นี้เขาเขาไม่
อ่าแต่แต่
ไปไปแล้วเหรอ
ได้ขับ
ไม่ไม่เมื่อย
ไปไปแล้ว
แล้วบ้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
แล้วยาโดก็ไม่ได้กิน
ไป
อืม
เหมือนอาจารย์
ตรงเนี้ยค่ะ
อื
กิตพลักษ์นะครับ
ออกไปนิด
อ่า
อ่า
ม
มาแล้วกลับกลับกลับ
นึง
อ่า
พูดเมื่อยอะไร
นี่คู่
มาทำบุญ
คู่นี้
ยำผักบุ้ง
ไม่ได้ขับรถแล้วสบายดูหน้าตาสดใส
เนี่ยรายไหนรายนั้นเลยคุยอย่างพูดอย่างเงี้ย
ไป
ดูหน้าตาสดใสฮะ
อะไรจ๊ะ
พูดอย่างเงี้ยไม่ไม่
อืม
คือพูดอ่ะพูดเก่งอ่ะ
ไม่ ไม่อะไร
อืม
แต่ปฏิบัติไม่ค่อยนั่นอ่ะ
ไม่ได้
เราทฤษฎีเราไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วง
ทฤษฎีอ่ะรู้เลยอ่ะคนพูดอย่างเงี้ย
อืม ทฤษฎี
กินข้าวกันครับ
ใช่ด้วย
มันต้องดูสีหน้าคนพูดนะว่า
มาพริกน้ำปลามาด้วยหน่อมา
เขาพูดด้วยความหม่นหมองหรือว่าพูดด้วย ไม่อยากให้คนเอาอย่างเขา เออ
ที่มีครัวหลังเยี่ยม
ฮัลโหล
บอกมากินข้าวด้วยกันก็ได้ไหมจอน
อยู่สกลค่ะนอนพักละ
อ้าวมันนึกว่าจอนโทรมา
เอาเอามา เอาพริกน้ำปลามาให้ด้วย
อ๋อออกจากบ้านเที่ยงครึ่งคือเที่ยงคืนครึ่ง
นะพริกน้ำปลา
ค่ะเดี๋ยวจะเอามาให้ค่ะ
ฝากอันนี้หน่อย
โหน่ากิน
มาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายโมงครึ่ง
อยู่ที่สกลนครฮะอำเภอ
สองโมง
เรื่องวาลิสวาลิ
วาริชภูมิ
ทอดพรุ่งนี้
ชภูมิ
อ่า วาริชภูมิ
กินกำลังกินข้าวพอดีอ่ะ
ขึ้นเฟซไปแล้วบอกวานิชภูมิโหอายเขาแย่เลย
อ๋ออิทมาถึงศรีสะเกษแล้วเหรอ
แก้ไม่ทันท่านแล้วขึ้นไปเมื่อคืนนี้
ถึงนานยัง
ลบใหม่
ไม่เป็นไร
แล้วออกจากบ้านกี่โมง
พลาดพลั้งกันได้ธรรมดา
สามโมงเช้าเหรอ
เอาน้ำแข็งให้จานหน่อยสิจ้า
อ๋อหนิงมารอที่บ้านที่มาจอดที่บ้านอิทเหรอ
ไม่เย็นไม่เอาเอาไม่เย็น
หนิงมากี่คน
ร้อนๆหน่อย
ชอบร้อนร้อนแพ้ความเย็น
อ๋อเหรออ๋อดีนะเจอแล้วน้องแล้วน้องลงไปป่ะ
แล้วบอกแอร์ไม่เย็นบ้าใช่ไหม
เอาไม่ได้บอก
แพ้ความเย็นบอกแอร์ไม่เย็น
ไม่ได้บอกอีกคน
อ๋อน้องน้อง แล้วน้องไปป่ะ
เอาเว้ย
อืม
อายุเยอะแล้วกินก็บอกไม่ได้กิน
อืม
เอาเอ๊ะไม่ได้
อ๋อ
ว่าเอาก็บอกไม่ได้เอา เห็นไหม คน
วัน
ถึงถึงว่า
พอบอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นนะพอก็
อ๋อ
ขณะเรียบร้อยแล้วลืมว่าไม่ยังไม่เรียบร้อย
ผู้พาดไม่ค่อยพกโทรศัพท์หรอก
ฝ่ายหญิงยิ้มเลยกูได้สองเด้ง
ผู้พาดไม่ค่อยพกโทรศัพท์
มานี่
เออ
เสียง
สิบสิบเอ็ด
เป็นคนเสียงดัง
สอง สามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด ยี่สิบยี่สิบสอง
อ่า
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสองหมื่นห้า
เหนื่อยหลวงพ่อ
สองสองล้านห้าแล้ว ฮะ ได้แล้ว หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สาม
โอเค
สี่
ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายแรงบุญของท่านขณะนี้กำลังรวบรวม เพื่อจะร่วมกันอนุโมทนาพร้อมกันนะครับขอให้บุญกุศลอานิสงส์
ในถุงให้
จง ให้ท่านมีความสุขความเจริญได้อายุวันนะสุขภละนะครับ
เอาถุงเหลืองเอา อ่ะแบงค์
คิด สิ่งหรือสร้างสิ่งหนึ่งประการใด
มีแบงค์ห้าสิบ
ขอให้สมมาตรปรารถนา นะฮะ เราสร้างหอระฆังและหอกองอันนี้ อ่าเพื่อเป็น เนื้อนาบุญแล้วก็เป็นการบำรุงและสืบทอดค้ำจุนพระพุทธศาสนามา เรามีพลังบุญเราก็มาช่วยกัน ด้วยน้ำใจด้วยน้ำใจและจิตศรัทธา และการเป็นกุศลของบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมและใกล้เคียงและก็เพื่อนฝูงทั้งหลาย อันนี้ถือว่า ได้บุญได้กุศลร่วมกันและเราทำบุญเพื่อบุญจริงๆนะครับอันนี้เงินทุกบาททุกตังค์ที่นับนี่เดี๋ยวจะ ถวายวัดเป็น ครั้งแรกนะครับ จริงๆแล้ว หอระฆังหอกองเนี่ย ช่างได้ประเมินไว้ งบประมาณประมาณห้าแสนบาท แต่ว่าวันนี้ เราได้รับแรงบุญจากพี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชน คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแจ้งยอดนะฮะว่า
มันปิว
เท่าไหร่แล้วถ้าถ้ายังไม่ถึงห้าแสนเราก็เดินเส้นทางบุญกันต่อไปนะแล้วในการนี้เราได้ขอแรงอธิษฐานจากสมเด็จวัดพระแก้วปี
อะไร
สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระแก้วมรกตสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแล้วก็เสด็จพ่อรอห้าคือพระพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระปิยมหาราชช่วยอำนวยอวยชัยให้เราได้การกระทำครั้งนี้ให้ประสบผลสำเร็จด้วยเทอญส
สา
สาธุ
า ธุ เดี๋ยวเราจะแจ้งยอดนะครับ
แปดเก้าสิบ
นี่สามหมื่น
เรามีของเนี่ย
อืมวืบไปไว้ขนมันลุกลุกลุก
แปด
เขียนไว้สิบสามหมื่น
ง่ายวัน นี่เขียนแล้ว
ของพอสุทธิใจ
ไม่ต้องของนี่มันรวมกันมาเราด้วยอะไรด้วยแล้วก็รวมหมดแล้วเอาชื่อใครจะเอาชื่อไปจดก็เอาไป
เออ
ครับจบ
เขารู้สวรรค์รู้หมดแล้วชื่อที่บางทางเนี้ย
อันไหน
ได้
อันไหน
ได้เจอ
อันนี้อีกนะ
แล้วเรือกงเดี๋ยวแบ่งให้บูชาพระไว้บ้าง จะได้ถึงถึงเขา